งานนะฮะเดี๋ยวทางทีมงานให้พ่อผู้ใหญ่เอาเชิญขึ้นเลยนะฮะวันนี้ไม่มีจอดถอยนะ ต้องแจ้งกันก่อนไม่มีสัญลักษณ์เชิญขึ้นอย่างเดียว
รถมาอยู่บ่รถมาอยู่บ่บ่มากเนาะ
เป็นบ่อปิดต้องแจ้งกับทาง
รับพุ่นแล้วเว้ย สวัสดีครับผมถ่ายตะลอนตะลอนครับ แต่มาไอ้ห่วยราดครับผม มาพี่น้องมามือนี้เอามาเบิ่งของไงอีกครับผม เออนี่ทีมงานบ้านตะโค้งครับ เสี้ยนเงาเสี้ยนแป๊บเสี้ยนหลายๆเสี้ยนครับผมพี่น้อง มือนี้จัดโดยผู้จัดช่างคมเอฟซีครับผมอยู่บ้านย่างครับผม มันย่างหมูหาเนาะ ย่างหมูหาครับผมตำบลบ้านย่างคือเขา อ๋อรถก็มาครับผมพี่น้อง มาฮอดพี่บนรถเนี่ย <laughs> ส่งสิมาครับผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลบรถไปก่อนเว้ย มามาพี่น้องมาโอ้ย เหยียบน้ำแล้วรถเจ้าเหยียบน้ำแล้วนั่น
ไม่ต้องเกรงใจนะ
มามาพี่น้องมา เอามาเบิ่งตั้งนี่เพิ่นมาเพิ่นมาแต่หมู่บ้านนี่ครับผม เบิดฟื้นหลายโดนละมั้งนี่ มันเบิดฟื้นเป็นต้นละบ่นี่มาแต่หมู่บ้านนี่ครับ
มาย่างแค่นี้
นี่มาเบิ่งขับเขาเพิ่นยังมื้อเช้าครับผม
ไอ้พวกท่านมาจากไหนนี่
เออมาจากไสนี่มาจากไสนี่
คนไทยนี่ครับ
ฮะคนไทยบ่ <laughs> คนไทยเนี่ยนะพี่น้องได้ปลานิ่นกินแล้วนะครับ บ่แม่นตึกเอาอยู่บ่นะครับผม เพิ่นบอกว่านี่ไอ้ตึกเอาอยู่นี่บ้านเอาอยู่ไอ้ห้วยครับผม
สงสัยน้องบานไตร
มาฮอดก็ ได้ครับเขาก่อนเลย มาทางหมู่บ้านนะครับทีมงานบ้านเขาอยู่ไหนนี่ทีมงานอยู่ไหน ประคุณใช่ครับผม
ทีมงานไม่ไล่ไม่เลิกครับ
โอ้ยเสี่ยววัดน้องกูนะ
หาบางรอบมือตอนแรกนี่ขึ้น
มันหมานเด้อมันหมานปุ้ยถ้าเบิ่งโลดอีกแล้ว
ก็สนุกสนานกับผมนะ
คือเก่าครับผมสวัสดีครับ
กับช่อง
นี่นี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่กล้องครับผมพ่อใหญ่วิทย์ผีบ้า
พ่อแม่พี่น้องนะ
เฮียยังกันเฮียยังกัน
เครื่องมือหากินครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ
เอ้า
ช่อง YouTube นะ
ยังสีว่าน้ำเขาอยู่
สารอินบรอย
เงือดไหล
ผมเบาหวานครับ
พ่อใหญ่
ผมจะพาหลานลากเอา
อ้าวจัดไป
ครับผม
แซ่บเนาะ
ได้กินปลาได้ครับผมพี่น้อง
งานดี
นี่ผมได้กินปลาแล้วผมได้กินปลาแล้วครับผม เพิ่งบ่ได้ว่านดอกแต่ว่าผมได้กินปลาแล้วนี่
โอ้ยมีไข่ไหมเต่า
<laughs> มีแล้ว
เนย
ผมหนหนามันไอ้นี่กับใครกันครับผมพี่น้องเอาติดตามครับผม
เย็นครับผม
ติดตามครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตกินปลาก่อนครับผมเดี๋ยวเพิ่นขายบัตรไปครับผมพี่น้องอีกบ่โดนครับ
ฝั่งก็สองผืนแพรก็สองผืนต่อหนึ่งท่านนะฮะ
ได้แล้วครับผมหมวก
อ่ะสักครู่นะฮะกำลังจัดเตรียมนะ
ส่วนจะได้เฮ็ดในเฮ็ดหน้าเนี่ยสะสมไปได้หลายใบแป๊บหมดเอาเอามาให้เด้อวานแล้วแล้วเด้อ
อ่าท่านใดที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะ
ยัง
หมวกอ่ะ
กองอำนวยการ
มีหลายใบแล้วแม่นบ่
บ่หลาย
ถ้าท่านซื้อบัตรซื้อตั๋วก็จะได้หมวกไปนะหนึ่งใบ
หมวกอาบน้ำหมวก <laughs> หมวกอาบน้ำก็ได้ครับผมเออ
ได้หมวกแล้วก็ลงเลยนะลงเลยรอ
แล้วแต่ แล้วแต่
โจจำซันบัตร
บัวครับผมเพิ่นสิให้อิหยังให้เสื้อก็มีครับ
<laughs> อาราบานดูใครก็โจจำซันเนอร์ไปเต้นบอง
เป็นแท่นบัตรครับผมแต่มื้อนี้เพิ่นให้หมวกครับ หมวกเห็นให้เฮ็ดหน้าออกจากบ้านนี่ไปก็ไปบ้านเขาครับผม
ตอนนี้รอท่านประธานนะฮะ มา
อืมลงไปแล้วก็มีได้หมวก
เปิดนะเปิดงานวันนี้มีท่านประธานนะมาไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อผู้ใหญ่นะวันนี้
วน ลงไปแล้วครับผู้ใดได้หมวกได้สัญลักษณ์แล้วเพิ่นก็ลงไปครับผม
อาจจะได้เปิดงาน
เอา รอรุ่นตัวใหญ่ๆครับ เพราะว่าทีมงานเพิ่นบอกไว้แล้วว่าท้าทายเพิ่นครับผม รอรุ่นรอรุ่น
นิดนึงครับผม
<laughs> ขอเวลาแล้วขอแล้วขออีกอยู่ครับ เออ มันก็บ่ได้สายดอกครับผมใจเย็นๆ เพิ่งแปดโมงเองครับ
เดี๋ยวให้ทางทีมงานนะฮะเก็บเชือกให้นะฮะ
พี่น้อง ติดตามกันเพิ่นกำลังเก็บเชือกให้เอา
ขอเวลาสักนิดนึงครับผม ได้ทีมงานได้หวานเวลาสบายๆครับใจเย็น
รอ รอรุ่นรอรุ่นครับผมตัวยิ่งใหญ่เฮา
ตอนนี้ยังไม่ถึงสามโมงนะฮะ
อืมสองโมงเอง
ยังไงก็ไม่เกินสามโมงครับ
ติดตามครับผม
ยังไงก็ได้ลงครับผมใจเย็นครับผม อ่าได้ปลา
อ่าผู้ใหญ่มาบอกป่าไซแล้วครับผม มาบอกให้กำลังใจแล้วครับผม
ดูแลซึ่งกันและกันนะครับในส่วนที่
เออ <laughs> อย่าเพิ่มอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
ในน้ำก็ดีนะครับ
เสียตัวอยู่ใส่เสียตัวระวังเสียตัวผมนะ
ทีมงาน
หมอนี่บ่ได้นะหมอนี่อยู่ใส่นี่
หมู่ห้าของเราพร้อม
บ้านกวนมูหลีนะหมอนี่อยู่ใส่ผู้ตัวใหญ่ๆครับผมผมนำหาบ่บ่อยู่นี่
ท่านติดภารกิจ
ข้างใน โอ้พี่น้องอยู่ตั้งปีอยู่ตั้งปีครับผม
ดูแลกันเต็มที่นะครับขอให้เรานะครับ
จัดไป
นะครับเป็น
อีบโดนครับยิงไว้กะเฮ่ครับผม
นะครับ ขอพี่น้องนะครับดูแลตัวเองนะครับ ครับตามนี้ครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีแล้วครับ
พร้อมกันยังครับผม
<laughs> อ้าวอ้าวอ้าวไป มา ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นสวัสดีแล้วครับ
สองผืนนะครับสองผืนครับผมต้องแจ้งกันก่อนนะครับท่านละสองผืนเด้อครับเด้อ
หกร้อยบาท
ครับ
ให้ใส่แหสองผืนครับผม
เดี๋ยวผมจะเดินตรวจให้นะฮะ
เออมามารุ่นครับผมรุ่น
เดี๋ยวให้กรรมการเดินตรวจให้นะฮะ ใจเย็นนะครับใจเย็นครับผมเดี๋ยวผมเดินตรวจให้นะฮะ ท่านละสองผืนด้วยครับเด้อ
นิ่งอยู่ครับผม
ดูแลกันครับ
รอครับผมรอ
ไม่มีจอบลอยนะฮะ
เออ
เดี๋ยวจะให้ทางกรรมการเดินตรวจทุกท่านนะฮะ
ตอนนี้กำลัง แหแรกสองแหเนี่ยมักอยู่ครับผมไป
ไม่มีจอบลอยนะฮะ เดี๋ยวผมเดินตรวจให้นะ ใจเย็นๆครับผมหวานใจเย็นครับผม ครับผม
เมื่อพ่อเสี้ยนใหญ่แล้วครับผม
ตอนนี้นะครับ
ไปไหม เสี้ยนโต
ท่านที่ไม่มีสัญลักษณ์นะฮะ
ไปไหนอีกอ่ะ
เดี๋ยว
ผมก็จะอยู่มาขายเว้นบ่
เข้าไปดูแลครับผม
บ่ประมาณนี้แหละครับผม
ตอนนี้ก็จะเริ่มขายบัตรแล้วนะฮะ
เมื่อกี้ว่าข้างไว้บุรีรัมย์ครับผมจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ฟังเพลงก่อนครับผม
บ้านย่างตำบลบ้านย่างอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับผม มือนี้เป็นบ่อปิดครับผมสังคมเอฟซีจัดไปครับผมผู้จานเท่า
ขอบคุณพี่ชายนะฮะคณะกรรมการ อ่ะเริ่มนะฮะเริ่มขายบัตรกันเลยอ่ะ
หกร้อยบาท
จัดเจงเลยนะ
ทุกที่ยืนครับผมห้ามนั่ง
จัดเจงกันเลยนะตอนนี้เตรียมขายบัตรกันเลย
มือนี้ห้ามนั่งครับผมเพื่อนบอกว่าห้ามนั่งครับ
อาจจะถึงเวลาแล้วนะ
ขายบัตรยืนได้มือนี้ห้ามนั่งครับ หกที่ยังหกร้อย หกร้อยบาททุกที่ยืนครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวใหญ่เพื่อนบอกว่ามีตัวใหญ่ครับผมติดตามพี่น้อง หยิบบ่โดนเนาะจะได้ลุ้นตัวใหญ่กันครับผมติดตามครับผม
ตอนนี้ก็เลือกกันเลยนะ
ขายบัตรแล้วขายบัตรแล้ว เออเพิ่นขายบัตรแล้วครับผม
<laughs> ดูคลิกดักชโนเนอร์โนคลิก <laughs> เอาตอนนี้ก็เรื่อยๆนะครับ
ไปซื้อบุญตัวบัตรนั่น
จำหน่ายตั๋วไปเรื่อยๆนะ
เพิ่นไปซื้อบุญตัวบัตรเพิ่นไปซื้อบุญ
อ่ะใส่ให้เห็นชัดเจนฮะตามสัญลักษณ์นะฮะ
สวัสดีคุณดิฉันคือ
โอ้พี่น้องเบิ่งเอาครับนี่อื้อดึงขึ้นมาคอยดึงขึ้นมาคอยดึงขึ้นมา
คุณทำสิ่งต่าง
ดึงขึ้นมาครับผม นี่
วันนี้นะครับขอบคุณคณะกรรมการ
อ่าพี่น้องรุ่นตัวใหญ่ๆครับผม หลังจากที่
ผู้ช่วยท่านสตนะครับ
อ่า วานไปแรกๆครับผม
ทุกท่านทุกคนนะครับ คุณปู่คุณย่า
นี่ก็ได้อยู่ครับผมว่าในตัวใหญ่ครับผม
กำลังใจ
เออเสี้ยนเพชรครับ
สำหรับบรรดาเซียนปลาของ
นี่ครับเจ้านี่ยังปลดวันแล้วอยู่ครับนี่เพิ่นถือแหแหลกครับผมมีปลาใหญ่ตัวหนึ่งครับแต่ว่าบ่รู้ว่าปลาหยังครับผม นี่กำลังปลดอยู่นี่ครับ
บุญ
เออ นี่เจ้านี่ครับเซียนคนนี้ครับผม ดึงขึ้นมาถือหลายเลยครับผม มีปลาใหญ่ตัวหนึ่งน่าจะแม่นจาระเม็ดครับผมที่มองอยู่นี่แม่นอีหลีครับผม จาระเม็ดครับ อันมานมันมานจาระเม็ด โอ้บักใหญ่เลยครับผม เออ ปลาจาระเม็ดครับผมเอ้ยห้วยอยู่บ่ล่ะอยู่บ่ล่ะ <laughs> ขั้นเขากล้องจะเป็นจังซี่ครับผมเออ บ่ว่าแตาไผครับกันได้สู้ใช้กล้องก็สิปล่อยลงน้ำหน่อยๆ นี่เนี่ยคนตกใจครับผม <laughs> เออ เอา เอาปลดไปปลดไปครับผมได้แล้วตัวใหญ่เลยครับแต่ว่าก็มีผู้หนึ่งได้ปลาบึกอยู่ เออ มีผู้หนึ่งได้ปลาบึกอยู่ครับผมเมื่อกี้นี่ พี่น้องถ่ายเพิ่นนะครับผู้อยู่ใกล้นี่เพิ่นอยากเข้ากล้องครับผม <laughs> ใส่ หนึ่งสองโอ้ ปลานิ่นครับผมย่าย่าย่า เอาเก็บตัวน้อยไปก่อนครับตัวใหญ่ไว้ที่หลัง ให้มันเหี่ยวกันตัวใหญ่ ปลานิ่นครับผมนี่ปลานิ่นมึงเอา <laughs> ม้วนหัวหารมามักไว้วะ <laughs> มักหัวหารไว้
นะครับแพละหกร้อยบาท
<laughs>
ทำบุญ ศาลเจ้าปู่
หัวหารยังวะเว้ย
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ปวดไปปวดไปครับผมมันแล้วเริ่มมันปลานิ่นแล้วครับนี่งามๆครับผม
ถือว่าพี่น้องเราได้ร่วมบุญร่วมกุศลแน่นอน
นี่ก็ควายหมุนอยู่ครับผมพี่น้องนี่เพิ่นก็ควายหมุนอยู่โอ้คนไอ้เสี้ยนแหกำลังดึงขึ้นพร้อมกันหลายครับ เดี๋ยวเบิ่งเจ้าเนี่ยก่อนเจ้าทั้งคืนก็กำลังดึงขึ้นมีบ่ ป่านิ่นครับผมป่านิ่น ป่านิ่นป่านิ่นโอ้ทั้งหุ่นดึงขึ้นแล้วครับ บ่ทันบ่ทัน ว่าจังใดว่าจังใดป่านิ่นครับผมอุ้ยพี่น้อง โอ้สุดยอดแล้วครับอีผู้อยู่ใกล้เพียงใดผู้อยู่ใกล้กำลังดึงตามขึ้นมาครับผมนี่ดึงขึ้นมา บ่เท่าใดครับผม เออแต่ว่าเจ้าที่ดึงขึ้นก้อนนี่ เสือแดงเขาเนี่ยครับนี่ป่านิ่นครับผมป่านิ่น ปุ่นทั้งหมดก็ดึงขึ้นนี่ครับผมเลยปุ่น ป่านุชป่านิ่นครับป่านิ่นช่วงนี้เอาป่านิ่นก่อนครับเออ รุ่นมาอยู่ใกล้บ้างครับผมหาเพิ่นถือตัวใหญ่อู้ป่านิ่นครับผมพี่น้องขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่ปุ้ยเสียนเป็ด เสียนเพชรได้ป่านิ่นขึ้นมาแล้วครับผม เออมันหมานครับมันหมานพี่น้อง เอาให้เพิ่นปลดไปเพิ่นปลดไปให้ไปติดตามผู้อื่นนี่ครับผมมา
ท่านที่แจ้งนะครับผมให้สองร้อยบาทนะฮะท่านที่แจ้งเลยนะ
เอาอีกดูครับนี่เอาอีกดูปลานิ่นเอาอีกดูได้อีกครับผมปลานิ่นพี่น้อง
ผมให้สองร้อยบาท ผมปรับสี่ร้อยบาท
ได้อีกแล้วได้อีกแล้วครับผมนี่ปลานิ่นเพิ่นครับผม
ต้องแจ้งก่อนครับไม่มีจอบลอย
เออ
ครับ
อ่าเพิ่นย่างรอดแล้วครับบ่มีจอบลอยครับผม
เพราะรางวัลเดี๋ยวผมก็จะแจ้งกันก่อน
ดึงขึ้นมาครับผมปลานิ่นถือมาอีกแล้วครับนี่
มาแจ้งผมได้เลยนะฮะผมให้สองร้อยบาท
มันหมานมันหมานครับ
ท่านที่จอดไว้นะ
มันหมานครับผมเสี้ยนแหผมมันหมานมือนี่
ปลาใหญ่มีปลานิลมีครับผม
แล้วทั้งไหนดึงขึ้นเดี๋ยวติดตามต่อครับผมพี่น้อง
ทีมงานปลดอยู่ เห็นชัดเจนครับผมว่าปลามีแน่นอนครับตรงนี้
ให้เพิ่นโพสไปครับผมเราจะไปเอาติดตามผู้ดึงขึ้นใหม่ๆครับมา
ปลามีแน่นอนครับวันนี้
มาพี่น้องมา
จับเอากันครับกว้างๆหมู่บ้านนะดูแลกันนะครับเงินตรงนี้ไม่ได้ไปไหนนะฮะก็จะทำบุญหมู่บ้าน
อ้าวอุ้มยังขึ้นไปครับผม บ่รู้บ่แน่ใจว่าอุ้มยังขึ้นไป
สองสามวันข้างหน้านะครับ
เพิ่นได้ยังขึ้นไปครับผม
ครับวันที่ห้านะจะทำบุญหมู่บ้านนะตรงนี้ผมจะเอาเงินตรงนี้ไว้ทำบุญหมู่บ้านนะครับ
เดี๋ยวเบิ่งครับเบิ่ง อ่ากวักมือเรียกครับผมหมายความว่าจังใด
ให้กับทางพี่ชาย
แสดงว่าได้ป่าขึ้นไปครับพี่น้อง
พี่ชายผมที่อยู่ตรงนี้นะฮะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ไม่ยังครับผมเดี๋ยวป่าไปขายบ่
บ่อนี้
สงสัยได้ป่าฝูงครับผม
ปลามีแน่นอนครับเห็นทางทีมงานสาธิตแล้ว
หอบขึ้นไปเลยครับเอาไปขายเลยครับผมพี่น้อง
สองผืนนะครับเด้อครับ
เอาเอาเอา
หวานมันจะได้มีที่หวานกัน
ไปไปขายครับผม
ครับ เดี๋ยวผมจะเดินดูแลให้ จะเดินดูแลให้กับทางทีมงานผมนะ
ติดตามนันเซียนเพชรอีกมึงดูครับผมพี่น้องเซียนเพชรนี่หมานนะครับผมหมานนะครับติดตามครับผม
แล้วก็ ปลาใหญ่ที่ได้มา
ดึง
ครับต้องมีสัญลักษณ์ครับผมเห็นชัดเจนด้วยนะถ้าไม่มีสัญลักษณ์ไม่ได้นะฮะ
ขึ้นมาอู้ขึ้นมาครับผม ปลานี่อีกแล้ว ปลานิ่นครับผมปลานิ่นเซียนเพชรครับผม
บัตรมีค่านะบัตรมีค่าครับผม
อ่า
เดี๋ยวผมจะเดินตรวจให้ทางทีมงานนะครับ
นี่ก็ได้คือกันครับผม อยู่ใกล้ๆเซียนเพชรครับ งามๆครับผมปลานิ่น ทางในมันกำลังดึงครับผมติดตามไปเรื่อยๆครับ รุ่นน้ำเซียนเพชรอีกก่อนครับกำลังดึงขึ้นคอยดึงขึ้นดึงขึ้นครับผม ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมานั่น ปลานิ่นครับผมปลานิ่นพี่น้อง นี่ครับเจ้านี่ยังปลดวันแล้วอยู่ครับเนี่ยเพิ่นถือแหแหลกครับผมมีปลาใหญ่ตัวหนึงครับแต่ว่าบ่รู้ว่าปลาหยังครับผม นี่กำลังปลดอยู่นี่ครับ
บุญหมู่บ้านของเราก็ประมาณวันที่ห้า
เออ นี่เจ้านี่ครับเซียนคนนี้ครับผม
นะครับปีนี้
ดึงขึ้นมาถือหลายเลยครับผม
ไกลนะครับพี่น้องเรา
แล้วมีปลาใหญ่ตัวหนึ่ง
มาดูแล
น่าจะแม่นจาระเม็ดครับผมที่มองอยู่นี่แม่นอีหลีครับผม
นะครับทุก
จาระเม็ดครับ อันมานมันมานจาระเม็ด
บรรดาเสียปลา
โอ้บักใหญ่เลยครับผม
ปีนี้
เออ
พี่น้องอยากบริจาค
ปลาจระเม็ดครับผมเฮ้ยห้วยอยู่ปะล่ะอยู่ปะล่ะ
โควิด
<laughs> ขั้นเขากล้องจะเป็นจังซี่ครับผมเออ บ่ว่าแตาไผครับกันได้สู้ใช้กล้องก็สิปล่อยลงน้ำหน่อยๆนี่แหละคนตกใจครับผม
ที่ห้า
<laughs> เออ
พี่น้องด้วย
เอา เอาปลดไปปลดไปครับผมได้แล้วตัวใหญ่เลยครับแต่ว่าก็มีผู้หนึงได้ปลาบึกอยู่
ความสุขความเจริญ
เออ มีผู้หนึงได้ปลาบึกอยู่ครับผมเมื่อกี้นี่ พี่น้องครับผม
ปลาบึกนะฮะ
ปลานิ่นครับ
ไม่เยี่ยมนะครับผมซื้อคืนครับผม
ห้วย ขึ้นเกลือเอาไว้มันแห้งเด้บ่ลงน้ำเนาะ
เดี๋ยวราคามาคุยกันครับผมอ้าวหน้ากองในการปลาบึกมีขาดแล้วนะฮะ
บ่อ๋อมาปลดข้างบนครับผมปลานิ่นพี่น้องปลานิ่น
แหขาดไปแล้วนี่นะฮะ
นี่นี่ได้หลายนะครับนี่เสี้ยนนี่ครับผม
ขึ้นขาดไปเลย อ่ะปลาใหญ่นะปลาใหญ่อยู่นี่นะฮะ
เออ ปลานิ่นครับผมอู้พุ่นขึ้นมาอีกแล้วปลานิ่น
รางวัลปลาใหญ่นะก่อนห้าโมงเช้านะครับ
นี่ครับปลานิ่นได้อีกแล้วครับผมนี่
ก่อนห้าโมงเช้าห้าสามสอง
เออ นี่
รางวัลปลาใหญ่ให้สำหรับทีมงานครับผม
ปลานิ่นอู้พี่น้องครับผมเบิ่งเอานี่ ปลาปลานิ่นครับผมปลานิ่นเบิ่งเอาเออขึ้นมา
นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะเดินดูแลให้นะเดี๋ยวจะให้ทางทีมงานเอาตะช่างมาชั่งให้นะ
ขึ้นมาครับผมเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาครับผม
รางวัลปลาใหญ่นะ
ปลานิ่นครับผมอุ้ยเป็นไงครับพี่น้องเออ
จาระเม็ดมีแน่นอนนะเห็นขึ้นแล้ว ใหญ่ๆครับผม
เออ นี่
วันนี้เอาแหขาด
โอ้ยนี่ดึงขึ้นมาเอาหันนะครับนี่พี่น้องปลาครับผมเบิ่งเอา
โอ้ยโปรดล็อกบ้อง
เอ้พี่นายอยู่ไหนเนาะพี่นาย
หมานแท้คือหมานแท้ครับผม
คนวานครับวานมัน
เออหมานครับผมเบิ่งเอาปลานิ่นบุ้
วันนี้สองช่องนะฮะมาถ่ายให้กับทางทีมงาน
ย นี่นี่
ปลามีจริงๆครับบ่อนี้ผมปล่อยจริงครับปลามีปลามีแน่นอนครับ
เอา ได้ครับผมมีลิมีลิเออเบิ่งเอาครับผมนี่ปลานิ่นครับผมเอ
ใจเย็นๆเอาครับผม เป็นบ่อปิดเนาะ
อย่าย่าย่าพี่เบิ่งพี่น้องครับผมเบิ่งเอาครับเออ
ว่านกันนิดนึงห่างกันนิดนึงหวานใจเย็นสบายๆครับ
มันหมานครับไปเรื่อยๆ
คนละสองผืนนะคนละสองผืนนะครับเนาะ
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับผมเออ ไม่เห็นอย่างทางนี้พี่น้องมาเบิ่งเอาครับผมบ่พี่น้องมาเบิ่งเสี้ยนผมเอาอย่างขึ้นมา <laughs> ผู้ใดเฮ็ดบาปเพิ่นเถอะ เงือตะลอย เจ้าเฮ็ดบาปเพิ่นเถอะนี่ เอ้ยบาทนี่เบงไดเบงได โอ้แหแรกบ่นี่แหแรกบ่มาแล้วอยู่ ปาดก็จะวานไปหลายแหเด้อหั่นโอ้พี่น้องเบิ่งเอาครับผมนี่ ถือกระถือมากบาเวียครับผมเอา จัดไปปลดไปเมื่อมันจัดไปปลดไปเจ้า <laughs> ก็เจ้าวานได้หลายแล้วไม่อย่างนี้แน่ อย่าบอกว่าถือแหนี่แหเดียวนะบ่โอ้เจ้านู่นเนาะพุ่นก็เล่าขึ้นมาพุ่นครับผมเจ้าพุ่นก็ได้ โอ้ พี่น้องเบิ่งเอานี่ครับปลานิ่น เอาขึ้นมาปลดอีกแล้วปลานิ่นตัวงามๆครับ สองตัวโลสามตัวโลครับผม บางเที่ยก็สี่ตัวโลแล้วแต่ใส่มันครับผม เอา ผมเหลือตัวผู้นี้เด้อ <laughs> อย่าให้เด้อ อย่าให้ก่อนเด้อปลดให้แล้วก่อนเด้ออย่าให้เด้อ <laughs> พี่น้องครับผมรุ่นรุ่นครับผมนี่ได้ซอยกันครับผมมีรุ่นมีรุ่นมีรุ่นตัวใหญ่ครับผมกันได้ซอยกันครับผม
ครับพี่น้องนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งเอาเอาขึ้นมาครับผม ดึงขึ้นมา ซอยกันแล้วดึงขึ้นมาครับผมเห็นหางแล้วครับปลาบึกไงครับผม
คนนี้ น่ารักที่สุดนะครับ
ปลาบึกไงครับผมพี่น้องเอาขึ้นได้บ่
ไม่หน่อยนะครับ
รุ่นพี่น้องรุ่น
มีความสามารถ
อุ้ยผลครับเอาดึงขึ้นแล้วดึงขึ้นแล้วครับผม
เด็กชาย
ดึงขึ้น
นะครับช่วยเหลือคุณพ่อ
ดึงขึ้นครับผมดึงขึ้น
ซึ่งเป็นบิดา
ดึงขึ้น นี่ตัวใหญ่ครับผมตัวใหญ่พี่น้อง
ดูแลกันนะครับ
ปลาบึกตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม
ซึ่งกันและกันนะครับ
เออ
นะครับขอให้พี่น้องเรา
เสี้ยนหน่อยๆอีกนะครับผม เออ
ใจเย็นนะครับทั้งวันนะครับ
บ่รู้ว่าจักโลครับผมนี่กำลังงัดกันอยู่นี่ครับ
นะ
ตัวใหญ่ครับผมตัวใหญ่อืดขึ้นแล้วเรียบร้อย
ดูแลกันทุกขนาดนี้นะครับเราก็ดูแลให้ถึงที่สุด
บ่มีพลาดครับผมก็ขึ้นได้ป่านนี้
พี่น้องเราใจเย็น
เบิ่งเอาครับ
พี่น้องทุกท่านทุกคนด้วย
เริ่มได้ปลาบึกแล้วครับผมพี่น้อง
อ่า
เออ ปลาบึกหลายตัวครับผม
คุณน้องๆ
เออได้ปลาบึกขึ้นมาหลายตัวแล้วครับ
ทั้งสี่คนด้วย
นี่ก็ตัวล่าสุดครับผม
ท่านในบ้านของท่านนะครับและลูกหลานๆนะครับที่ดูแลกัน
ก็ใหญ่ครับ เดี๋ยวเพิ่นก็ไปสั่งกันครับผมว่าเพิ่นให้รางวัลอยู่ครับผมว่าตัวที่หนึ่งที่สองที่ได้รางวัลที่ได้จักกิโลครับผม
ด้วยนะครับ เออนะครับทั้งสองท่าน
เออเอา ติดตามครับผม
ด้วยครับหวานดูกันด้วยเด็กนะฮะ
เบิดเวลาแล้วครับผม
หรือว่าผู้ใหญ่เมาและอย่าลงน้ำนะครับเมาและอย่าลงน้ำ
ต้องฟ้าวขึ้นไปสั่งครับผมเพื่อมันได้ที่หนึ่งที่สองครับพี่น้องได้เงินรางวัล
กินห้ามเกินสองขวดนะฮะ
เมื่อกี้บ่ปลดง่ายนะครับผม รอใจเย็นอยู่ครับผมนั่งทับนั่งหยังอยู่
ใจเย็นๆครับใจเย็นครับรางวัลปลาใหญ่เรามีให้นะ
บาดนี้พ่อเพิ่นประกาศว่า หาโมงเช้าเบิดเวลาครับผม ต้องฟ้าวปลดไปเอารางวัลครับ
นี่ฮะเดี๋ยวจะให้ทางทีมงานครับผม
เอาไปสั่งครับผมพี่น้อง
โอเคครับผมครับเดี๋ยวแป๊บนึงพี่แป๊บนึง
เออ เอาเร็วๆบ้านเจ้าเร็วๆว่างั้นนั่งเสืออยู่ครับ มันสิเบิดเวลาได้บัดนี่
อ่ะฮะท่านที่ได้ปลาใหญ่
เร็วเลยเร็วเลย
รู้สึกว่าจะไปทางพุทธสงฆ์แล้วนะฮะปลาใหญ่ จะไปทางพุทธสงฆ์แล้ว
กำลังปลดอยู่ก็มี
อ่ะเห็นเห็นนะฮะปลา
ตัวนี้ได้จักโลตัวนี้
พี่แดงฮะ
ฮะ อันนี้หาโลครึ่ง
ใหญ่ๆมา
เออพี่น้องตัวนี้หาโลครึ่งเดี๋ยวไปเบิ้งตัวเก้าโลครับผมเมื่อกี้มีประกาศว่าเก้าโลอยู่ แต่ว่ากันใหญ่อยู่นะครับนี่หาโลนี่ครับเบิ้งเอาครับผม เดี๋ยวไปเบิ้งตัวเก้าโลครับผม เป็นอย่างมันตายครับพี่น้องเอา ไปเบิ้งตัวเก้าโลมามามา ใส่ใส่ปลาคอครับผมปลาคอตัวใหญ่บ่ พี่น้องโอ้ปลาคอครับผมเบิ้งเอา ตัวใหญ่นะครับนี่ตัวใหญ่ใส่ปลาบึกอยู่ใส่ ปลาบึกใส่กระสอบบ่ โอ้ยใส่กระสอบจะมันสิแก้จะไปแก้มันบ่ได้บ่ได้ เอาไว้นั่นละเอาไว้นั่นละ โอ้แต่ว่าปลาคอตัวหันตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้อง ปลานิ่นก็พอได้อยู่เนาะ พอได้ครับผมพอได้เอามันหมานครับผม ปลาบึกอะตัวจักโลครับตัวนี้สวัสดีครับจักโลนี่ ฮะ สี่โลตัวไหนเก้าโลอยู่ไส
เก้าโลอยู่นู่น
เก้าโลอยู่พุ่นเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเก้าโลครับพี่น้องมา เออมามาพี่น้องมามาเบิ่งป่าไงครับมีผู้ใดเอาป่าตามก้นมาครับโอ้หวานผู้ใดครับผม เบิ่งเอาหน้าตาเซียนผมครับผมหมานจระเม็ด
จานเม็ดครับ
โอ้ยเบิ่งป่าจระเม็ดเพิ่นครับผมปาด
กุ้มแล้วนอกสองตัวนี่
โอ้ยก็คุ้มแล้วเนาะประมาณนี้พี่น้อง เออเที่ยวไปขายบ่ เอาไปขายบ่
ช่างให้เขา เพราะจาระเม็ดเขาเรียกช่างอยู่
บ่ไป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  เออไปจัดไปครับผมพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำไป เดี๋ยวไปเบิ้งไอ้ปลาบึกใหญ่พร้อมครับผมพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ้งครับผมมา
เมีย
พี่น้องครับผม
โอ้ฝากน้องเมียก็ได้
เดี๋ยวเบิ้งปลาจระเม็ดตัวใหญ่มันที่จักโลครับผม
จับดีๆพี่จระเม็ด
เพิ่นได้มาสองตัวนะครับ
ครับพี่จับตรงปากพี่จับตรงอู้จระเม็ดไซส์ใหญ่พี่สี่กิโลอยู่ไหมนี่
โอ้ยตัวบางใหญ่เลยครับ เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวรุ่นเดี๋ยวรุ่นครับผมปลาจระเม็ดที่จักกิโลครับ
สี่กิโลอยู่ไหมนี่ โอ้ช่างเลยพี่ช่างเลย
ว่าคือตื่นเต้นแต่ยอนี่ <laughs> เออตื่นเต้นขนาดเลยครับผมเอามา
ลูกน้องเสียเพชรส่งประกวดครับจระเม็ดวันนี้
ปาดครับผมปลาจระเม็ดพี่น้องเบิ้งเอา
กิโลครับกิโล
สามโลครึ่งครับผม
ทีละตัวครับทีละตัว
ปาดตัวสามโล
สามกิโลครึ่งอ่ะอีกตัวพี่อีกตัว มาเลยครับจระเม็ดครับจระเม็ดไซส์ใหญ่ๆครับ
ก็จะประมาณเท่าๆกันแล้วตัวเท่ากันครับผม
มาเด้อครับพ่อบ้านแม่บ้านครับอยากได้ปลาไปกินครับผม
สามโลครึ่งพุ่นแหละ สูสีครับผม
กิโลครับกิโล
นั่นแหละ สามโลสี่ประมาณนี้ครับตัวนี้
เท่ากันครับ
อ่าสามโลสี่กับสามโลครึ่งครับผมพี่น้อง
สามกิโลครึ่งอ่ะโอเคครับผมลูกน้องเสียเพชรส่งประกวดครับสี่ตัว
ใหญ่เลยครับผมเบิ่งเอาครับผม เบิ่งเอาครับ
อ่ะ เนาะ
เออ ปลาจระเม็ดตัวใหญ่ครับผม
อ่าโอเคครับผมเอาเอา
ไปไปเก็บครับ
เอาแค่ตัวเดียวครับแค่ตัวเดียว อ่ะ ยังมี อ่ะเสียชานะครับตอนนี้อยู่ที่ใหญ่สุดนะครับบึกอยู่ที่เก้ากิโลครึ่งนะ
ไหนเก้าโลครึ่งเอาเบิ่งดู โอ้ยมันก็ไม่เห็นแล้วเนาะ พี่น้องมองไม่เห็นครับผมเก้าโลครึ่ง
ตอนนี้นะฮะใหญ่สุดอยู่ที่เก้าโลครึ่งครับปลาบึกครับผม
เดี๋ยวรอ อือโอ้ผงาบผงาบอยู่เนี่ยมันจะบ่ตายวะ บ่ตายนะครับผมเบิ่งเอาครับผมนี่ปลาบึกตัวใหญ่สุดครับ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ จับดีๆเด้อจับดีๆครับจับดีๆ
เออ
ครับผม
นี่ครับพี่น้อง เออบักไงเลยครับผม
วันนี้มีลุ้นครับวันนี้มีลุ้น
เก่าโลเครื่องบ่ตัวนี้เก่าโลเครื่องบ่
ไปบึกไปบึก
เก่าโลครึ่งครับผมบุ
ปลาบึกครับปลาบึก
้ย
ไซส์ใหญ่ๆครับผม
เอา
อ้าวนี่นะฮะ
ตัวเจ็ดโลอยู่ใส่บุนี่ครับผม
ใจเย็นครับใจเย็น
มีตัวเจ็ดโลอีกนะครับ ตัวเจ็ดโลก็มีบ่ บุ้ยพี่น้องนี่เบิ่งตัวมันครับผมเก่าโลครึ่งนี่พี่น้อง
อ่ะ ฟังเพลงไว้ก่อนครับผมเดี๋ยวจะเดินดูแลให้กับทางทีมงานนะผมไม่มีจอบลอยนะฮะเดินดูให้แต่ทางทีมงานครับผม
เออ เออเบิ่งเอาเบิ่งเอาครับผมบักไงบักไงพี่น้องบักไง เออ
เสียบล็อกเสียเก๋นะฮะวันนี้ถ้าได้ปลาใหญ่เอามาชั่งครับ จะมีรางวัลปลาใหญ่ให้นะเสียบล็อกเสียเก๋นะฮะ
ครับผมพี่น้อง ขอจบคลิปครับผม
เฉพาะเสียบล็อก
ปลาบึกหลายตัวนะครับถ่ายท่านแน่บ่ท่านแน่ครับผมพี่น้อง
ทางพ่อผู้ใหญ่
<laughs> เออ เมื่อกี้มันยกให้เบิ่งกะเก้ากิโลครึ่งครับผมเมื่อตอนนี้ก็ยังมีผู้ไปซื้อไปสั่งอยู่ครับผม
คนเดียวนะ รางวัลพิเศษให้เสียบล็อก
เออตอนนี้เพิ่งก็ไปสั่งอยู่ครับผมเก้ากิโลคือกันครับ เอาพี่น้องครับผมขอตัวกลับบ้านครับ
ทางบ้านตาดก็มาตรวจเลยนะฮะ
พ่อครับผม เมื่อยห้อนห้อนครับผมมันมันมวนมวนป่าหลายครับ
ไหนเนาะ ทำปลาแบบนี้
เออจัดโดยของ
ว่าห้าพันบาท
ช่างคม เอฟซีครับผมติดตามครับ ถ่ายตะลอนตะลอนครับผมแต่นายหวยราด
นะครับเสียบล็อก
เดี๋ยวมืออื่นไปตั้งใด
ครับเอามาชั่งครับผมห้าพันบาทให้
ติดตามครับผม กลับบ้านแล้วครับมันห้อนครับผมสวัสดีครับผ
ปลาใหญ่นะฮะเสียบล็อก
ม
ทางพ่อผู้ใหญ่มาถึงแล้วนะฮะทางนายกมาถึงแล้วอยากแจกครับนายกอยากแจกวันนี้